คงจะมี อะไรสักอย่างในโลกนี้ คงจะมีพลังอะไรอยู่ในนั้น โลกใบนี้เหมือนมีจิตใจ บันดาลให้ใครต่อใครเปิดใจมารักกัน เช่นเธอกับฉัน มาเจอกันด้วยเหตุใดนั้น คิดดู
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันสุยตาพฤกษาพรในรายการรอบรั้วราชมงคลสุวรรณภูมิกันอีกครั้งนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่โรงแรม Ambassador City จอมเทียนจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งจะมาชมภาพบรรยากาศงาน โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการของชาวคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศกันค่ะ ซึ่งเขาจะจัดโครงการนี้ขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะสำหรับบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah.
We need to take it back in time. The music made us all unite. But why is everybody so obsessed? Money can't buy us happiness. All slow down, don't right now. Everybody look to the left. To the left. Everybody look to the right. To the right. Can you feel that? Yeah. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. Make the world dance. Uh. Yeah.
อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย มองไปทางใดไม่เคยเห็นใคร มา ติดเกาะอย่างนี้มานาน บางวันลงน้ำหาปลา จุดไฟต้องหาไม้มาขูดกัน ตกตอนกลางคืนยิ่งหนาวจับใจ อยู่ริมกองไฟข่มใจให้พักผ่อน บางวันฉันเหงาฉันเพลีย อยากจะจิบเบียร์ก่อนนอน บางวันฉันร้อนวิ่งลงหาดทราย เกาะร้างเกาะนี้ฉันอยู่ลำพังเมื่อนานเกินใจทนไหว รอเรือสักลำมาพาฉันแล่นออกไป แต่จะมีใครหรือเปล่าที่เห็นว่ายังมีเงาน่าสงสัยเกาะร้างยังมีคนอยู่ยังหายใจ และยังมีฉันอยู่ตรงนี้ บนเกาะที่น่าเบื่อก็หวังว่าจะมีเรือสักลำไหมที่รู้และพาฉันออกไปให้ได้ ก็ยังจะเฝ้ารอต่อไป เกาะร้างเกาะนี้ฉันอยู่ลำพังเมื่อนานเกินใจทนไหว รอเรือสักลำเมื่อพาฉันแล่นออกไป แต่จะมีใครหรือเปล่าที่เห็นว่ายังมีเงาน่าสงสัยเกาะร้างยังมีคนอยู่ยังหายใจ และยังมีฉันอยู่ตรงนี้ บนเกาะที่น่าเบื่อก็หวังว่าจะมีเรือสักลำไหมที่รู้และพาฉันออกไปให้ได้ ก็ยังจะเฝ้ารอต่อไป บนเกาะที่น่าเบื่อไม่เห็นสักลำเลยเรืออยู่ที่ไหนชีวิตฉันคงจะออกไปไม่ได้ ต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไป ต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไป ต้องอยู่อย่างนี้อีกนานไหม ว้าว ใครต่อใครเขาเตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อยดี จะให้เขาที่ต้องสีชมพู ก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งคันคงยังไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถไป ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู yeah ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วโล่งใจ เมื่อความสุขมาพบชีวิตก็สู้ต่อกันไป yeah. มันเป็นสีชมพูไงอะ เรื่องไม่ดีไม่งามมากมายจนโลกวุ่นวายกลายเป็นสีดำเธอหากคนเรายังรักกันดี โลกใบที่มี คงไม่บอบช้ำก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งโลกคงทำไม่ไหว เป็นคนธรรมดาให้ทำอย่างไรหรือว่าคงต้องเอาสติ๊กเกอร์แปะโลกนี้ไว้ ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู yeah รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อรักกันมาพบโลกนี้จะน่าอยู่เพียงใด Yeah. ยังคงร้อนยังมีความรักให้รักเป็นดังสายลมช่วยดับร้อน กับฟ้าที่ยังร้องมันยังร้องยังคงร้องน้ำตานองฟ้าร้องไปเถิดเธอใจให้เหนื่อยล้า กับรักที่เคยรักใจยังรักความปวดร้าวใจยังเหน็บหนาวให้รักเป็นดังเชื้อไฟให้ชีวิต
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจค่ะ ซึ่งพี่น้องชาวคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศทั้ง สี่ ศูนย์นะคะ ได้มาพบปะสังสรรค์แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำงานนะคะ แล้วก็สร้างขวัญและกำลังใจเพื่อให้พี่น้องชาวคณะบริหารธุรกิจได้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะคะ ท่านสามารถติดตามชมรายการรอบรั้วราชมงคลสุวรรณภูมิกันได้ใหม่อีกครั้งนะคะ ทางลีลาวดี Channel ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เอส บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือจะเป็นเว็บไซต์ของคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ ไอ ที ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เอส บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันสุวิตาพฤกษาพรต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ